เอาวีนาลูก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๋า
ก็
วันนี้มายินดีกับเพื่อนด้วย
ดีใจมากๆ ใช่มายินดีกับแพรวด้วยนะคะ ได้ Miss Universe กรุงเทพมหานครแล้ววันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ จังหวะที่จับมือกัน2คน แล้วก็คะแนนเท่ากันอ่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย แล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรแบบใหม่ New Era ของจริง ที่มิเชอร์ถามคำถามสด ๆ เลย แล้วก็ให้ตอบแล้วแพรวทำได้ดีมาก ๆ เลยก็สมมงกุฎ Miss Universe กรุงเทพมหานครมาก เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่เป็นไรมันกลัวเสียว
มงหนูตรงไหมคะอย่างแรกตรง
ได้
โอเค
วันนี้เรามีงาน
ค่ะ
ได้คุยกันยังได้แสดงความยินดีกันยัง
ได้แสดงความยินดีสั้นๆ เพราะว่าเพื่อนก็ยุ่งอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ารู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าเคยประกวดด้วยกันปี 2020 แล้ว แล้วก็พี่แพรวเองก็เป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีศักยภาพได้ส่งออกไปเป็นรองหนึ่งมิสซูปราด้วย วันนี้ก็มาในกรุงเทพ MUT กรุงเทพมหานคร เป็นจังหวัดแรกที่เวลาประกวดเนี่ยเป็นคนเปิดเลย โอ้โห ก็ จะต้องแบบวีนาว่าเหมาะสมมากๆเลยนะ เพราะพี่แพรวมีประสบการณ์เยอะ แล้วก็จะเปิดโชว์ได้ดีมากๆแน่นอน
ใช่แต่ตอนนี้แฟนๆนางงามก็เปลี่ยนคนจับมือของวีนาคือมีแพรวมีวีนาแล้วอะไรอย่างนี้ของเราโดนจับมือเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ายังมีวีนายังคงแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาบอกว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะได้จับมือคู่กับแพรวกับเวทีใหญ่อะไรอย่างนี้
ก็ดีใจนะคะวีนาว่าตอนนี้ประกวดไป 9 จังหวัดเอง ยังมีอีกตั้ง 68 จังหวัดนะคะ ก็ทุกคนรอก่อนวีนาว่ามีหลายๆคนที่มีศักยภาพดีๆ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังรอที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วย
อันนี้ขอถามเรื่องวีนาเหมือนกันเลยแล้วกันนะครับกับเรื่องที่กองแล้วเขาได้มีการไว้เตือนเกี่ยวกับเรื่องการรับงาน
ค่ะ
ว่าเขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามีคนเก่าๆมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันไหนแล้วนะ อันล่าสุดใช่ไหมคลินิกใช่ไหมคะ ก็จริงๆอะทางตอนนี้งานของวีนาเนี่ยคุณพิชชี่คุณแม่พิชชี่เป็นคนรับงานนะคะคือ PD สระบุรีด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็พยายามหาเฟ้นหางานที่แบบเข้ากับทางองค์กรได้ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวในยุค New Era ด้วยแล้วกันค่ะวีนาว่าทาง PD เองก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วก็วีนาก็ไว้วางใจให้เขาเป็นคนรับงานตรงนั้น ก็คิดว่าถ้ามีอะไรจะปรึกษากับทางกองแน่นอน
เขาไม่ได้มาหาเราใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเหมือนมาตัวเขาเองมันพยายามที่จะมาร่วมแสดงความยินดีหรือก็คืออยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับตัวทีมวีนาเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็วีนาคิดว่าถ้ามีงานไหนติดต่อมาแล้วทาง PD ปรึกษากับทางกองแล้วว่าโอเคสามารถรับได้เนี่ยวีนาก็ยินดีรับทุกงานนะคะแล้วก็ยินดีทำงานร่วมกับทุกคน
แต่ว่าสิ่งเหนืออื่นสิ่งใดยังไงก็ต้องมีให้ทางกองใหญ่ตัวบอสเองหรืออะไรเงี้ยเป็นคนสแกนให้ใช่ไหมครับ
ก็
นอกจากแม่พิช แล้วก่อน
วีนาว่านะ ทางกองใหญ่อาจจะสแกนเรื่องของคนที่เราสามารถร่วมงานได้อาจจะบางงานเนี่ยตอนแรกๆวีนาก็ถามบางมีแบรนด์ติดต่อมาว่าแบรนด์ไหนอย่างบางทีเราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากอะค่ะตรงกองก็ช่วยตรงนี้ได้ตอนนี้ทาง PD สระบุรีเองเขาก็มาทำหน้าที่นี้ละในการรับงานแล้วก็สแกนงานให้วีนาว่าเขาก็ทำงานเต็มที่แล้วก็อยากจะให้เราได้รับงานดีๆมีผลงานออกมาดีแน่นอนค่ะ
ตัวแม่พิชชี่เองมีกดดันหรือเกรงอะไรไหมครับในการที่แบบว่าเลือกรับงานให้วีนาแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูแบบให้ละเอียดถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้มีปัญหาที่หลังตามมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ วีนาว่าเป็นทุกจังหวัดเลยค่ะ น่าจะต้องแบบเราเริ่ม MUT New Era ปีนี้ปีแรกก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนจะทำออกมาได้ดีแน่นอน แม่พิชชี่เองก็พร้อมที่จะปรับตัว แล้วก็หางานที่เข้าแล้วก็เหมาะสมกับวีนาเองด้วยออกมาได้เต็มที่มากที่สุด
แล้วตอนที่บอสไลฟ์สดเรามีสะดุ้งไหมคะ
หนูเพิ่งรู้ตอนพี่ถามนี่แหละค่ะ
เออแต่พี่ไปถามบอสมาแล้วพี่ไปถามบอสมาแล้ว
ไม่ได้ตาม ตอนนั้นหนูน่าจะอยู่คานใช่ไหมเพราะว่าตอนช่วงที่อยู่คานจะยุ่งทุกวันไม่ได้นอนไม่ได้พักเลยสักหนึ่งวันนะคะ
เออใช่เธออยู่
เพราะว่าเรามี fitting อะหนูนับมือนับนิ้วไม่ได้เลยว่าหนู fitting ไปกี่ชุด แล้วก็เราก็เต็มที่พยายามเตรียมเรื่องของคานเนี่ยให้ออกมาดีที่สุดก็เลยแบบไม่ได้ติดตามเลยว่ามีข่าวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนทางทีมเราก็จะพยายามปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เข้ากับองค์กรแล้วก็ปฏิบัติในวิถีที่ถูกต้องอะค่ะ
อะไรไหนก็พูดถึงเรื่องคานแล้วหลายๆคนชื่นชมมากติดอันดับด้วยตัววีนาทำการบ้านมาดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแต่ละลุคคือเห็นบอกว่า
ก็
fitting ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยใช่ไหม
fitting สุดๆ ตั้งแต่อยู่ไทยแล้ว อยู่ไทยด้วยไปถึงคานส์ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณคนแรกเลยคือพี่เอสนะคะ แล้วก็ PD ทั้ง 3 ท่าน แม่มอร์ฟิน แม่ชี่นะคะ ที่ตั้งใจแล้วก็พยายามหา resource หรือทรัพยากรที่ดีที่สุด connection ที่ดีที่สุดมาให้วีนา ได้ใส่ชุดของ Michael Sengo ซึ่งเป็นชุดที่ใส่วันแรกแล้วต่างชาติฮือฮากันมากเลย ก็รู้สึกดีใจแล้วเขาเขียนลงข่าวว่าเป็น Miss Universe สระบุรี รู้สึกดีใจที่ทำให้จังหวัดสระบุรีเนี่ยถึงแม้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้รู้จักในวงกว้างนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้เห็นแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าสระบุรีเนี่ยมีดียังไงบ้างแล้ววีนาก็ไปในฐานะทูตสระบุรีด้วยก็เลย อยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ดีใจมากที่ผลตอบรับออกมาดีเกินคาดค่ะ
แล้วก็มี inter fan มารอถึงหน้าโรงแรมเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนที่วีนาไปวันแรกอะก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่บังเอิญว่าวีนาไปเจอกับเบลล่าฮาดิดพอดี แล้วเขาก็ชมวีนา แล้วตั้งแต่วันนั้นอะทุกคนก็รู้จักชื่อวีนาเลย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญและเป็นดวงด้วย
ขอบคุณเขาใช่ไหม เออ
ซึ่งก่อนหน้านี้หนูว่าไม่มีใครรู้จักวีนานะ
แต่เขาก็ชื่นชมหนูแล้วใช่ป่ะ
ใช่เขาก็ชื่นชมแล้วก็เขาก็ชอบด้วยวันลุควันแรกที่เราเปิดตัวด้วยก็เลยเดินไปไหนเริ่มมีคนรู้จักแล้วว่าวีนาวีนาเวลาเดินเข้าไปถ่ายรูปตากล้องเกตตี้ก็เรียกชื่อวีนาวีนาก็รู้สึกดีใจแล้วที่อย่างน้อยเขารู้จักชื่อเราแล้วรู้ว่าเรามาจากสระบุรีก็ดีใจมากค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันเนาะในการไปคานครั้งนี้ได้กระแสตอบรับดี่มาก
ใช ใช่
ในเกือบทั่วโลกแล้วเนอะ
ใช่ค่ะก็ประสบความสำเร็จเกินคาดแล้วกันค่ะก็อยากจะทำให้ดีมากยิ่งขึ้นให้สระบุรีเนี่ยได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ในฐานะ Miss Universe Thailand ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร